คลิปวิดีโอนี้สนับสนุนโดยร้าน Pay to Win Top Up ร้านเติมเกมราคาถูกเติมเกมออนไลน์ได้มากมายสุดคุ้ม เติมปุ๊บเข้าเกมปั๊บแถมพร้อมบริการ 24 ชั่วโมง
Hi.
มีเกมให้เติมมากมายเลยครับ และก็แน่นอนครับ มี TFT จาก League of Legends นะครับให้เติมด้วยทาง TFT Mobile ก็สามารถเติมผ่าน League of Legends PC ได้สบายเลยครับ การันตีความปลอดภัยล้าน % รออะไรอยู่ล่ะครับ เข้าไปเติมเลยครับ ลิงก์ทั้งหมดอยู่ใต้คลิปแล้วครับ สวัสดีครับทุกคนผม zalvo นะครับและนี่ครับคือ คอมเล่นแล้วรอดประจำ TFT Set 2 patch 14.18 นะครับ อันนี้ครับเป็น patch ที่ใหญ่มากๆ ที่ทีมงานบอกเลยว่าเหมือนเป็น 12.5 ซึ่ง คอมรอดของเรานะครับก็มีการอัปเดตแล้วคอมเก่าก็มีการอัปเดตมากกว่าอีกแล้วนะครับเราจะมาดูกันนะครับมีคอมใหม่คอมเก่าอะไรที่จะมาแจมในรอบนี้นะครับผมเราจะมาเริ่มที่คอมแรกนะครับจะเป็นคอม Karma Preserver นะครับอันนี้เป็นคอมที่ไม่ได้เล่นนานมาก ซึ่งพอกลับมาเล่นปั๊บมันโคตรเก่ง แต่มันโคตรยากเลยครับเรียกว่าเป็นคอมที่น่าจะเล่นยากสุดในคอมรอดในวันนี้เลยก็ได้เปิดมาก็หนักเลยนะครับถ้าใครที่ไม่ดูนะครับก็จะมีในส่วนของไกด์นะครับเอาไว้ให้ดูการด้านขวานะครับจะเป็นข้อมูลตัวละครและไอเทมต่างตัวที่ของนะครับก็จะเป็นตัวละครที่เราเอาไว้ใช้ช่วงต้นเกมเนื่องจากตัวละครเรานะครับแพงโดยเฉพาะคอมนี้แพงแทบทั้งทีม เราก็จะสามารถผสมไอเทมนะครับที่ตัวละครหลักจะใช้เช่นคาม่าให้ตัวละครที่เจอถูกๆต้นเกมเอามาใช้ก่อนเอาไปถือก่อน เพื่อที่ว่านะครับเราจะได้รอขายทิ้งและเอาของนะครับไปให้ตัวละครหลักที่จะมาท้ายเกมนั่นเอง เราจะได้มีโอกาสชนะต้นเกม หรือจะได้ไม่เจ็บเยอะเกินไปนะครับ คอมนี้ครับจะเป็นการกลับมาใน patch แรกๆจากคอมคาม่าแบบเก่าเลยนะฮะเพิ่มเติมคือแต่ก่อนถ้าใครจำได้เราจะใช้ลิงใช่ไหมครับแล้วเป็น Preserver อาจจะเป็นโครโน4เวอร์ชันนี้ครับมันจะเก่งสุดเพราะว่าตัวละครทุกตัวมีประโยชน์แต่ว่ามันแพงมากครับผมโดยนี้ครับเราจะให้คาม่านะครับเป็นตัวละครแบกครับผมคาม่าของ 1 ชิ้นที่ผมต้องใส่ตลอดคือ Blue Buff นะครับนางจะ skill รัวๆและยิ่งรัวมากนะครับก็มีโอกาสได้ค่าได้เยอะ คอมนี้ครับมันยื้อเกมเก่งถ้าคุณ late แต่ว่าช่วงกลางๆเกมถ้าคุณเจอคาม่า1ดาวเจอตัวละครแท้งน้อย Blue Buff ครับมันทำให้เรามี damage ที่พออาจชนะรอบนั้นได้บ้าง ของ 3 ชิ้นบนนะครับเหมือนเดิมจะเป็นของที่ผมมักจะใส่นะครับแต่ว่าใน TFT เราคุมไอเทมไม่ค่อยได้ บางครั้งดวงก็ไม่ค่อยดีไอเทมแปลกๆยังพอมีของที่หยวนได้นะครับอยู่ในแถวล่างนั่นเอง โดยโมเรโลนะครับจำเป็นค่อนข้างพอสมควรเนื่องจากว่าคาม่าครับมันจะเล็งตัวละครไปเรื่อยๆ ที่ยังไม่โดน skill มัน skill คาม่ามันจะเผาใช่ไหมฮะแล้วนะครับโมเรโลก็ถือว่าคาม่าจะทำการเผาและตัด heal ทั้ง map นั่นเอง ซึ่งเอาไปจริงเนี่ยครับมันค่อนข้างที่จะลงตัวดีก็คือเราใช้ skill รัวๆเรามีพลังเวทเรามีเผา ซึ่งคาม่าเนี่ยครับเราไม่จำเป็นต้องใส่ Incanter Incanter เป็นเผ่าที่แทบไม่จำเป็นเลย ตัวละครส่วนมากที่เป็น Incanter แม้กระทั่งซิกหรือคาม่าแทบไม่ใช้ แบบ Incanter 2 เลยครับ อันนี้ต้องดูกันว่าในอนาคตทีมงานจะปรับให้มันน่าใส่ไหม ถ้าคุณโลภมากๆ ก็สามารถใส่เป็นของเวทแทนนาจอทูก็ได้นะครับ หรือว่านะครับคุณสามารถใส่เป็น blue buff red buff และของเวทก็ได้เหมือนกันนะครับ คาม่าเข้าป่ายังไงครับของคาม่าหลักๆ ขอแค่มีเผา 1 ชิ้น แล้วก็มี mana 1 ชิ้นนะครับผม ถ้า mana ไม่พอเป็นโชจินก็ได้นะครับแท้งหลักจะเป็นนาซัสนะครับ nerf ยังไงก็ต้องเล่นนะครับสำหรับตัวละครนี้นาซัสทำการขโมยเลือด ตัวละครตายง่ายขึ้นและนาซัสครับค่อนข้างถึก ยื้อให้เราได้นานมากพอสมควรครับผม carry รองนะครับตามของที่ได้เนื่องจากว่าเรามีของแท้งของเวทไปแล้ว ก็จะเป็นทางฝั่งของฟิโอล่านะครับเป็นตัวละครโล่หลังที่ดี นางจะสามารถพุ่งไปแทงตัวละครด้านหลังของฝั่งตรงข้าม สามารถทำให้ตัวละครนั้นโดน skill คาม่าแล้วก็ตายไปได้นะครับ อันนี้ครับจะเป็น comp ที่เล่นยากมากๆนะครับเน้นทำการอัพแบบปกติ หรือถ้าดีเป็น fast 9 ก็ได้ แต่ว่าใน fast 9 ใน meta set 12เนี่ยไม่ค่อยทำมาก เพราะว่าส่วนมากครับสุดท้ายคุณขึ้นมาเลยว่า 8 ต้องสุ่มให้บอร์ดมีแบบ 4 บาท 2 ดาวอยู่ดีนะครับ ไม่งั้นโอกาสชนะมันจะน้อย เพราะว่าคุณจะเสียเลือดระหว่างขึ้นเลเวล9เยอะเกินไป แต่ก็แล้วแต่รอบนะครับ comp นี้ครับก็ลองเล่นดูได้ครับ เป็น comp ที่มายากมาก แต่ว่าถ้าเกิดปุ๊บตัวละคร 2 ดาวทั้งทีม โอกาสที่ 1 มีได้มากเลยครับผมเอลดิชนะครับก็ comp ยาก 2 comp เลยแล้วกันนะฮะเอลดิช7ละกันนะครับ หลายคนเรียกร้องเล่นยากแล้วก็ยังยากอยู่นะครับ มันยากเพราะว่าคุณต้องการตราในการเป็นเอลดิชตัวละครที่แบบตัวละครเสกที่อัปเกรดไปเร็วขึ้นนะฮะ ไม่งั้นถ้าคุณไม่มีตราเอลดิชต้องการตัวละคร 5 บาท หรือน้องไบรแอร์ในการทำให้เป็นเอลดิช7เสกวอลลีแบร์ออกมาทุบ ซึ่งไม่พอครับบางครั้งคุณต้องการ augment School Mascot ที่จะให้ตัวละครที่เสกมีของเข้าไปอีก นั่นหมายความว่านะครับถ้าคุณไม่มีตราไม่มี augment comp นี้ไม่ต้องมาละกัน เพราะว่า comp นี้ครับมันใช้ความได้เปรียบจากการที่คุณมี augment การที่มีตรามาทำให้เราเก่งต้นเกม แล้วค่อยแบบไปเจ็บท้ายเกม แล้วก็ลุ้นนะครับว่าจะชนะไหม อันนี้ครับผมจะปรับให้คาม่าเป็นตัวละครแบกนะครับ ผมลองนามิมาเยอะมากๆ นางสุดท้ายถึงจะได้ buff อะไรมาก็ไม่ทันอยู่ดีนะฮะ และนางต้องทำให้เราต้องไปใส่ตัวละคร mage ให้เป็น mage 3 อีก แต่นะครับให้เป็นคาม่าละกัน อันเนี้ยมันจะมี Incanter แต่เป็นเพราะว่ามันมีไปอยู่ด้วย ถ้าซินด้าไม่ใส่ผมก็จะไม่ใส่ แต่ว่าซินด้าไม่ได้เจาะเวทนะครับ แล้วก็บังเอิญเป็น Incanter พอดี สามารถใส่คู่กับคาม่าได้นะครับผม แท้งหลักเป็นไทม์เคนซึ่งก็ไม่ใช่ตัวละครเอลดริชนะฮะ แต่ว่าไทม์เคนมี CC เยอะนะครับ ถ้าเราใส่ของมันถึก มันจะมี CC ได้ดีคู่กับทางฝั่งของนามิ ทางฝั่งของไบรแอร์ อีกฝั่งนะครับ ก็จะโดนเสียเวลาในการโดน CC แล้วมันก็จะโดน damage ของคาม่าได้นานขึ้นนะครับ ถ้าของที่เหลือนะครับเป็น fighter เป็นของกายภาพลงให้น้องไบรแอร์นะครับ comp นี้เล่นยากมากๆ ไม่มีตราหรือและไม่มี Augment School Mascot ที่มันให้ item ตัวละครที่เสกไม่มาจะดีกว่านะครับผม แต่ก็ผมเชื่อว่าอาจจะมีบางคนเป็นรอบที่เหมาะมาก ก็มาแบบนี้ได้นะครับคาม่าไทม์เคนไม่จำเป็นต้องเอาของไปให้ก็ได้นะครับ แต่ว่าเป็นทางเลือกที่คิดว่าเป็น damage ได้ดีกว่า เนื่องจากนาเมียครับมันเป็นตัวละคร field support แหละ มันจะมี skill ทั้ง map อะครับ CC ด้วย มันเลยแรงมากไม่ได้นะครับ comp นี้ครับถ้าจะเล่นมาแบบ level up แบบปกตินะครับมาที่เลเวล8มาเลเวล8แล้วสุ่มนะครับให้ตัวละคร4บาทไป2ดาวหวังว่าคุณจะเจอไบรแอร์ระหว่างนั้นถ้าไปได้นะครับไปที่เลเวล9นะต่อนั่นเองไปดู comp ที่จะเป็น meta หลักของ patch นี้กันนะครับถ้าใครถามว่าขอ1 comp ที่เอาไว้กด rank Gold Silver Emerald อะไรขึ้นไป comp นี้เลยครับคือ comp Fairy ครับผมการปรับ Fairy จาก 2 4 6 9 ให้กลายเป็น 3 5 7 9มันดูดีมากเลยครับพี่บุ๊กมันทำยากกว่าใช่ครับแต่ประเด็นคือ Fairy 5 กับ 7 มันจะเก่งมาก Fairy 5นะครับคุณจะได้เกราะองครักษ์มา Fairy 7 คุณจะได้มงกุฎ2มงซึ่งมันดีมากเลยคุณทำให้ตอนต้นเกมกลางเกมท้ายเกม comp นี้มันดูเก่งขึ้นเรื่อยๆหมดเลยและลืมครับ comp นี้ตัวละคร Fairy ได้รับเลือดไปด้วยทำให้ตัวละครเซราฟินหรือลิเลียบางครั้งก็มีเลือดเอาไว้ช่วยยืนช่วยยื้อให้เราได้ด้วยนะครับผมคาริต้านะครับจะใส่เป็นมงกุฎแน่นอนนะครับกุนซูจอก่อผมจะชอบมากนะครับจอก่อควรมีเพราะว่าเรามีเวลา fight จำกัดกองหน้าเราถึกก็จริงแต่ไม่ได้ถึกเวอร์นะครับเราใช้ตัวละคร Fairy เยอะมันจะมีตัวละครแบบ1บาท2บาทบ้างนะฮะหรือถ้าคุณนะครับมีจอกออะไรก็ตามอยู่แล้วสามารถใส่เป็น red buff ให้กับคาริต้าก็ได้ติดกระจาย E ได้หมดเลยนะครับคาริต้ามงกุฎ1มงลาคันนะครับจะเป็นตัวละครแท้งหลักของเราและจะเป็นองครักษ์นะครับใส่ของแท้งทั่วไป comp นี้ครับลาคันจะผงาดมากเพราะว่าลาคันนะครับจะสามารถมีความสามารถในการได้รับเลือดเยอะขึ้นและพอเลือดเยอะขึ้นใส่ของ heal อะไรไปมันจีได้นานมากขึ้นนะครับ Preserver ก็จะ heal เข้าไปใหญ่อันนี้สำคัญครับผมคาตาริน่าช่วงต้นเกมยังไงคุณไม่น่าเจอคาริสตาหรืออะไรแน่นอนนะครับและตัวละครแบกต้นเกมมันก็ไม่ได้มีเยอะเซราฟินทิตาน่าอะไรเงี้ยพอไหวอยู่ทิตาน่าจะถือของให้กับคาริต้าแต่มันจะไม่เก่งเวอร์ขนาดนั้นตัวละครที่เก่งต้นเกมกลางเกมที่สุดคือคาตาริน่าครับผมคาตาลิน่าฮะจะใช้ของเป็นทางฟิลเวทเนาะของที่เหลือสามารถใส่มงกุฎต้นเกมเป็นคาตาลิน่า Fairy 3คาตาลิน่า Fairy 5แล้วก็ตามและให้มงกุฎกับคาตาไปครับผมท้ายเกมที่เป็น Fairy 7ก็เอามงกุฎไปให้คาตาต่อด้วยเพราะว่าคาตาลิน่าครับจะเป็นตัวละครที่สามารถตัด heal ได้ด้วยนางสามารถล้วงหลังสามารถ blink damage มันจะกระจายได้อย่างดีมันจะเก่งต้นเกมกลางเกมครับท้ายเกมถ้านางไม่3ซึ่งมันจะ3ยากมันจะไม่ค่อยมีบทบาทละแต่ว่าก็ยังถือว่าตัด heal ได้อยู่นะครับใน comp นี้แล้วนะครับคาตาลิน่าก็จะคุ้มมากถึงแม้จะใส่ red buff ให้กับคาริต้าแต่ก็คาริต้านะครับก็ถือว่าหยวนและกันมาอยู่แถว2เนาะสำหรับ red buff comp นี้ครับไม่ต้องตัด heal เท่าไหร่เพราะว่าคาตามันควรตัด heal ได้กว้างอยู่แล้วนะครับใส่ของแนวเวทใส่ของแนวกำปั้นนะครับให้กับคาตาเพราะว่าของเวทเราจะเหลืออยู่ดีเนาะถ้าไม่นับคาถาไปทำกุนซูเราก็จะมีตัวละครแบกช่วงกลางเกมได้อย่างดีมากเลยครับผมถ้าคุณมีตรา Fairy นะครับเอาเซราฟินออกและใส่เป็นทางฝั่งของมอร์กาน่าเอยทางฝั่งของเฮคาริมเอยนะครับก็ได้เหมือนกันมอร์กาน่ากับเฮคาริมแนะนำควรใส่นะครับถ้าเจอ เฮคาริมก็ใส่ไม่เจอมอร์กาน่าก็ไม่เป็นไร เนื่องจากว่าเฮคาริมนะครับให้เป็น Bastion มอร์กาน่าให้เป็น Preserve comp นี้นะครับเราจะไม่ได้ใส่เป็น Multi Striker เท่าไหร่ แต่ว่าถ้าคุณไม่เจอมอร์กาน่าแล้วคุณมีตราอะไรงี้ใส่เป็นอากาลิเพิ่มก็ได้นะครับ ที่เราไม่ได้ใส่อากาลิตลอดเพราะว่าเราเหมือนกับใส่เพื่อเอา Warrior กับ Multi Striker ซึ่งคาตาลิน่ามันอาจจะไม่จำเป็นขนาดนั้นที่จะต้องมี Warrior ก็ได้ครับ สุดท้ายมันฮิวไม่ขึ้นอยู่ดีแหละ Warrior ปัจจุบันครับจะเก่งที่ Warrior 6แต่นะครับ comp นี้ครับคาริต้าไม่จำเป็นต้องติดเป็น Multi Strike ก็ได้ ผมว่ามันค่อนข้างที่จะเก่งอยู่เนื่องจากว่ายังไงเดี๋ยวมันก็มีกุนซูมาเสริมอยู่ดี และ comp เรามันแท้งหนาอยู่แล้วใช่ไหมฮะยังไงถ้าเราใส่ Fairy เยอะ เรายื้อเวลานานกุนซูเดี๋ยวก็ทำให้คาริต้าตีเราเองครับ comp นี้ครับมาแบบปกตินะครับขึ้นเลยว่า 8 ตัวละครเรา 4 บาทสำคัญเยอะมากเลยครับผม Frostfire นะครับ comp ไฟน้ำแข็งนะครับ comp นี้ไม่มีอะไรมากนะครับวารัสมีการปรับให้พี่แกนะครับ skill ได้ดีขึ้น ซึ่งหลายคนนะครับบอกว่าตอนนี้วารัสสนุกที่สุดเท่าที่มันเคยสนุกได้แล้วนะครับ comp นี้นะครับจะเป็นไฟน้ำแข็งไม่ใช่ comp ไฟอย่างเดียวนะฮะแต่นะครับถ้าจะมา comp นี้มันจะดีสุดถ้าคุณเจอตราน้ำแข็งนะครับซึ่งสามารถ craft ได้โดยตะหลิวเหมือนกันแต่นะครับถ้าคุณมีวารัสน้ำแข็งได้น้ำแข็งมา comp นี้ครับจะโหดมากเนื่องจากว่าวารัสนะครับจะได้ stat ของน้ำแข็งพลังโจมตีพลังเวทและมีตัวละครแบบทหารน้ำแข็งมาถ่วงเวลาให้เราด้วยนะครับผมนาซัตเป็นแท้งเหมือนเดิม ของที่เหลือนะครับลงให้โอลาฟก็ได้ ถ้าของเวทเยอะไปให้แดน่าถ้ามาไม่งั้นก็เป็นสเวนก็ได้นะครับ comp นี้ครับ comp เก่าไม่มีอะไรมากนะครับทำการอัพปกติได้เลยสำคัญควรมีตราน้ำแข็งนะครับไม่งั้น comp นี้มันจะไม่ค่อยเกิดเท่าไหร่ อันนี้ครับเป็น comp เก่าเล่าใหม่นะครับเหลืองอ๋อยคือ comp 6 ผึ้ง reroll นะฮะผึ้งตอนนี้มีหลายเวอร์ชั่นมากนะครับแต่ผมขอ pick เวอร์ชั่นที่เป็นผึ้งและดีมากๆเลย ก็คือเป็นซิกบิทแข้งผึ้งผสมกับอาคานานะครับผมเราจะทำการนะครับให้ซิกกับบิทแข้งเป็น 3 ดาวให้จงได้ และนะครับของที่เหลือก็ลงให้คอกมอลงให้เวก้าลงให้เซราตามสภาพครับซิกนะครับก็เป็นของเวททั่วไปบิทแข้งเป็นของแทงฮะการวางตัวจะดูแปลกๆเนื่องจากว่ามันจะมีจุดเกิดขึ้น 2 จุดครับจุดแรกซิกวางตรงกลางมันจะคุ้มเนื่องจากว่ามันจะสามารถเล็งซ้ายเล็งขวาได้เหมือนกับลักใน TFT Set 11 นะครับวางตรงกลางมันจะได้เล็งตัวละครไกลสุดไปซ้ายไปขวา และซิกจะเล็งตัวละครไกลสุดใช่ไหมครับนั่นหมายความว่ามันจะมีวิธีการ position ตามนี้ครับอันนี้มันจะไม่ work ตลอดมันขึ้นอยู่กับฝั่งตรงข้ามด้วยครับแต่ว่าก็มีโอกาสที่มันจะ work เราวางบิทแข้งตรงกลางนะครับศัตรูก็จะเล็งบิทแข้งปกติเราวางทำเคนกับเฮคาริมนะครับหรือตัวแท้งอะไรก็ได้ตามเวลานั้นไปทางขวานะครับและถอยมานิดนึงศัตรูนะครับที่อยู่ทางฝั่งขวามันจะเดินไปหาเฮคาริมหรือไทม์เคนถ้าสมมติไม่ work นะครับถอยไทม์เคนมาแถวนึงก็ได้อันนี้นะครับถ้าจังหวะพอดีศัตรูจะเล็งบิทแข้งศัตรูที่ยืนข้างศัตรูที่เล็งบิทแข้งมันจะเดินไปหาตัวละครทางขวาเรา มันจะแอบเปิดรูเปิดช่องแคบให้ซิกนะครับปาไปหาตัวละครทางขวา แต่ว่าถ้าให้ฝั่งสลับตัวเนี่ยมันก็ต้องวางแบบนี้อีกฝั่งหนึ่งซึ่งบางครั้งครับมันขึ้นอยู่กับการวางตัวฝั่งตรงข้ามมาก อันนี้ครับบอกเลยว่ายังไงสุดท้ายไม่ต้องคิดว่าเราจะแบบแหกรูได้เยอะมากครับมันต้องขึ้นกับการวางตัวอีกฝั่ง อีกฝั่งจะมี dummy ไหมตัวละครอีกฝั่งมันพุ่งไหมหลักการที่จะแบบวางให้มัน ตรงรูจริงๆครับมันอาจจะยากไปหน่อยสุดท้ายแล้วผมก็เล่นปกติกองหลังครับเราจะวางให้ซิกวางข้างคอกมอเพราะคอกมอนะครับวางข้างเวก้าวางข้างซิกมันจะ skill และ skill ก็ทำให้เราตีเร็วนะครับพอซิกตีเร็วเราก็จะมี skill ในการใช้เยอะขึ้นด้วยนะครับจากการตีท้ายเกมครับมันจะเก่งตรงอาคานาเนื่องจากว่า comp นี้ครับคุณมีโอกาสได้ซิก3ดาวบิ๊กแข้ง3ดาวซึ่งอันนี้ครับบังคับคุณมีโอกาสได้นูนูเวก้าคอกมอซึ่งนะครับท้ายเกมคุณสามารถเล่นเป็นอาคานาอาริไปก่อนแล้วท้ายเกมคุณซื้อชามาเยอะค่อยเป็นอาคานาเซลานะครับผมถ้าคุณแหกรู ช่องกองหน้าได้เนี่ยซิกมันจะปาติด true damage ปาแรงกองหลังโอกาสตายเยอะมากเลยครับผม comp นี้ครับจะทำการอัพแบบ hyper roll slow นะครับก็คือในช่วง3-1ครับคุณเก็บตังค์ให้เยอะคุณสุ่มห้ามต่ำกว่า30นะครับห้ามต่ำกว่า 30 เนื่องจากว่าที่3-1ครับถ้าคุณไม่กด level up เลยนะครับพอเราต้องเล่นตัวละครถูกๆเนาะคุณจะเป็นเลเวล4รอบสุดท้ายซึ่งถ้าคุณสุ่มตอนนี้ครับโอกาสเจอ1บาทมันจะเยอะสุดพอเป็นเลเวล5อัตโนมัติที่3-2คุณก็จะเสียโอกาสในการหา1บาทนะครับแต่ว่าเราก็ยังหาได้อยู่แต่นะครับใช้คุ้มนิดนึงนะครับสุ่มให้ไม่ต่ำกว่า30พอเป็น30ปั๊บนะครับให้เวลา2รอบเดี๋ยวเงินเราก็จะฟื้นกลับมา50นั่นเองนะครับผมพอเงินฟื้นเสร็จนะฮะถ้าคุณสุ่มไปแล้วหวังว่าจะเจอตัวละครใกล้3ดาวก็จะดี3ดาวโคตรดีพอมี2ดาวก็พอได้อยู่นะครับผมถ้าไม่เจออันนี้ค่อนข้างหนักเพราะว่าคุณเสียเวลาสุ่มหาตัวละคร1บาทในโอกาสที่เจอเยอะสุดถ้าไม่เจอก็เป็นเกมฝีมือเกมหนึ่งที่ดีนะครับผมหลังจากนั้นนะครับก็ทำการค่อยๆสุ่มนะครับอาจจะสุ่มเหลือ40เหลือ30อีกทีอย่าให้ต่ำกว่า50ก็ได้นะครับแล้วแต่จังหวะถ้าบอร์ดคุณมัน1ดาวหมดเลยสุ่มเยอะๆหน่อยนะฮะจะดีมากเราจะชนะช่วงต้นเกมกลางเกมนิดนึงแล้วนะครับถ้าบอร์ดเรา3ดาวก็จะชนะต่อนะครับ comp นี้ถือว่าสนุกมากต่อมานะครับเป็น Frost เว่ยเว้ย Frost เว่ยนะครับผมเป็น comp ที่ผมลองเล่นตั้งแต่ patch ที่แล้วนะครับผมแต่รู้สึกว่า patch นี้จะดีกว่าเดิมเยอะมันปรับให้ skill เว่ยครับแอนิเมชันมันจะระเบิดเร็วแบบเร็วขึ้นนิดหนึ่งจริงๆซึ่งมันมีประโยชน์นะครับพอมาเล่นอันนี้ครับผมจะเปลี่ยนเป็นเว่ยจะเล่นเป็น Frost 7ไปเลยนะครับผมถ้าคุณจะเล่นแบบทางฝั่งของวาลัสแบบเก็บตัวละคร Frost ของเป็นเวทและไม่มีตรามาเป็น comp นี้ก็ได้นะครับเราจะหาเว่ย3ดาวนะครับเว่ยอันนี้ครับเห็นไหมครับมี blue buff กับมีนาชอทูธคุณสามารถเอา2ชิ้นนี้ครับที่ย้ายมาจากคาม่าไปให้เว่ยก็ได้คาม่าเป็น comp แพงและยากที่สุดในนี้ใช่ไหมครับถ้าคุณแบบอยากเล่นคาม่าจะเลยมี blue buff มีนาชอแต่แพ้เยอะและเหมือนจะขึ้น8ขึ้น9ไม่ไหวโดนแย่งคุณก็เอานาชอ blue buff ไปต่อให้เว่ยเลยครับซึ่งเหมือนกันจะเป็น blue buff เลย buff ก็ได้นะครับ comp คาม่าที่ผมบอกให้ยากต้นคลิปเนี่ยย้ายมา comp นี้จะ perfect มากครับของใช้ได้เหมือนกันเป๊ะทั้งแทงทั้งกองหลังเลยครับผมนะครับนาชอก็จะมีประโยชน์กับเว่ยไปเลยเพราะว่าเว่ยต้องการไล่ครบ3รอบนะครับสเวนจะเป็นแท้งหลักนะครับผมคุณสามารถใส่คาถาฟ้าให้สเวนได้นะฮะถ้ามัน3ดาวก็จะ ดีขึ้นหน่อยถ้า 2 ดาวเผื่อเลือดมันน้อยนะครับเนื่องจากว่าสเวนนะครับมันก็จะเพิ่มเลือดตามพลังเวทถ้ามันมีคาถาฟ้านะครับแล้วเรามีฟอสทำการถ่วงเวลาเข้าไปอีกมีตัวละครปลอมน้ำแข็งเนาะสเวนนะครับก็จะมีเลือดเยอะมากๆซึ่งคุณก็จะสามารถใช้สเวนแท้งได้ต่อไปซึ่งมันจะดีมากเลยนะครับเพราะว่าสเวนก็ถ่วงเวลาเว่ยก็จะ skill เล็งตัวละครบางๆบางๆไปเรื่อยๆของที่เหลือนะครับลงให้กับทางโอลาฟก็ได้นะครับของกายภาพต่างๆถ้าของแท้งเหลือของเวทเหลือไปกับไดอาน่านะครับก็จะดีมากเลยต้นเกมนะครับให้ทวิชตีของไปก่อนแต่อย่าลืมครับท้ายเกมยังคงใช้ทวิชอยู่นะครับเนื่องจากว่าถ้าคุณเป็นฟรอสต้นเกมเนี่ยก็ใช้ตัวละครฟอสแบกไปมันจะได้ buff จากฟรอสนะครับ comp นี้ครับใช้การอัพแบบเลเวล7นะครับผมหาเวยหาสเวน3ได้และจะโคตรดีเลยครับต่อมานะครับจะเป็น comp คาริสตาเหมือนกันแต่จะเป็น comp คาริสตากับม้านะครับผมเฮคาริมทำการเปลี่ยนเอฟเฟกต์นะครับมันจะไม่ได้พุ่งชนและเด้งดึงและเสียเวลามากมันจะพุ่งสวัสดีแล้วก็ตีเลยครับผมซึ่งตอนตีก็จะแรงขึ้นและมีโอกาสตีจาก Multi Striker ด้วยนะครับผมคาริต้าเหมือนเดิมฮะแต่เพิ่มเติมคือกุนซูไม่จำเป็นแล้วครับผมรอบนี้เราจะเล่นเป็น Multi Strike ถึง 7 อาจจะสามารถเอากุนซูออกเป็นตีกระจาย IE เจาะเกาะเลนดับผสมกันใน 3 ให้ได้ 3 ชิ้นก็ได้ครับเนื่องจากว่าเราเป็น Multi Strike 7 เล่นแรงๆไปเลยก็จะดีนะครับเนื่องจากว่าแท้งเรามันจะไม่ค่อยมีนะฮะแท้งเรามันจะบางๆมันจะไม่ได้มีเวลาให้เราแบบคาริต้าเก็บกุนซูเยอะขนาดนั้นต่างจากแฟรี่นะฮะตอนนะครับใส่เป็นของแรงๆเลยก็ได้ยังไงเรามีโอกาสตีเบิ้ลจากทางฝั่งของ Multi Strike พอสมควรแล้วครับผมเทคาริมนะครับใส่ไปของ fighter นะครับมันจะของใช้มาจากทางคาริต้าด้วยเช่นดาบเอยธนูอะไรเอยแต่ว่าก็จะเป็น feel fighter นะครับซึ่งถ้าม้า 3 มันจะเป็น damage หลักก่อนคาริต้าได้เลยนะครับของที่เหลือครับถ้าคุณมีทางฝั่งของแท้งตัดฮิวอะไรอย่างนี้เอาไปลงให้เชนนะครับของที่เหลือในเหลือท้ายเกมนะครับเอาไปให้คามิลคามิลไม่ค่อยแนะนำให้เป็นตัวละครหลักเนื่องจากว่านางค่อนข้างที่จะแบบ มันเสียเวลา skill แบบเกาะแบบเครื่องย้ายสามมิติเกาะกำแพงไปมาครับซึ่งมันเสียเวลาตีตอนที่มันโหดไปเกาะมันโดนตีได้นะครับคามิลไม่จำเป็นก็ไม่ต้องให้ของเยอะก็ได้ครับยังไงเรามีทั้งคาริต้าเฮคาริมอาจจะเอาของไปให้ตัวละครอื่นในบอร์ดก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าคามิลมาเยอะก็เอาไปใส่ได้นะครับคราวนี้ครับทำการอัพแบบเลเวล7ถ้าคุณคิดว่าคุณเล่นเฮคาริมคนเดียวและคิดว่าเจอแน่ๆเช่นเฮคาริมมาเยอะแต่ถ้านะครับโดนแย่งเฮคาริมมาน้อยขึ้นไปเลเวล8นะครับแล้วค่อยสุ่มยังมีโอกาสเจอเฮคาริมอยู่คุณจะได้มีโอกาสเจอคาริต้ามีโอกาสเจอตัวละคร5บาทอื่นๆและมีโอกาสเจอเฮคาริมนะครับ ต่อมานะครับเป็น comp คอกมอนะครับเนื่องจากว่าแฟรี่เปลี่ยนจาก 2 เป็น 3 เราเลยไม่ต้องใส่ทริสตาน่าแล้วนะครับแต่ก่อนมันจะเป็นหาทริสตาน่าให้เป็น 3 ดาวด้วยเพราะเป็นตัวละคร 2 บาทเหมือนกันเป็น blaster เอยเป็นแฟรี่ถ้าคู่กับลิเลีย ตอนนี้นะครับไม่ค่อยมีประโยชน์แล้วครับเนื่องจากว่าเราไม่จำเป็นละ เพราะว่า Fairy ไม่ติดก็เสีย damage ไปอยู่ดีนะครับเล่นเป็น Hunter 4บวกกับทางฝั่งของกองหน้านะครับก็มีมากมายเหมือนกัน เราจะเล่นเป็นพึ่งเป็น Frost เอยเป็น Hunter นะครับผมคอกงอใส่ของเหมือนเดิมโดน nerf มานะครับแต่ไม่ได้โดน nerf เยอะมากเล่นต่อได้ครับผมแทงหลักเป็นนูนูถ้าคุณมีอาเมนูนูนะครับก็มา comp นี้ได้เหมือนกัน ถ้าคุณไม่ได้กะเป็นนูนูแบชชั่น6ต่อไปนะครับ carry รองจะเป็นจิงนะครับจิงขอมีกุนซู1ชิ้น ถ้าคุณมีตราพึ่งนะครับก็มา comp นี้แล้วเอาพึ่งนะครับแปะจิงก็ได้ ถ้าที่เหลืออะไรเอ่ยลงเป็นทางฝั่งของเวก้าเอยก็ได้นะครับมันจะได้เป็นพึ่ง 5 แต่ว่าพึ่ง 4 ก็ได้นะครับไม่ต้องกลัวพี่บุ๊กพึ่งมัน4/5เพราะว่ายังไงพึ่งอีกตัวหนึ่งที่เกินมา ก็ยังได้รับความสามารถพึ่งอยู่ดีนะครับเพราะว่า comp เรามันโอเคแล้ว เราไม่จำเป็นต้องใส่เวก้าถ้าไม่จำเป็นเพราะใส่มาก็ไม่ได้อะไร ใส่ซิกก็ไม่ได้อะไรตัวละครมันถูกนะครับไม่เป็นไรครับ OCD ผมก็จะกำเริบเหมือนกันแต่ว่าถ้าคุณมีตาพึ่งใส่เป็น4/5ไปก่อนก็ได้นะครับถ้าเก่งอยู่แล้วและที่เหลือค่อยลงเป็นพึ่ง 5 หรือว่าแบบรอตาพึ่งมาเพิ่มก็ได้นะครับเพราะว่าเวก้ากับซิกเนี่ยมันจะไม่เกี่ยวกับ comp นี้เท่าไหร่และบทบาทมันจะน้อยฮะแต่นะครับเราใส่ตัวละครที่มีประโยชน์ไปก่อนอย่างน้อยเป็นตัวละครแท้งไปก่อนก็ได้นะครับผม comp นี้ครับทำการอัพแบบ slow 6นะครับอยู่ที่เลเวล6และสุ่มหาคอกมอกับนูนูนะครับให้เป็น 3 ดาวให้จงได้ ต่อไปนะครับเป็น comp ที่ง่ายที่สุดในเกมเสมอและตลอดไปเลยแหละครับคือ comp Portal ผมไม่ต้องปรับอะไร comp นี้มากเลยครับถ้าคุณมีตรา Portal comp นี้ก็จะง่ายมาก ปู่นะครับก็ทำการ skill ไป คุณไม่จำเป็นต้องใส่กุนซูคู่กับโชจินนะครับเอาสักชิ้นใดชิ้นหนึ่งละกัน ถ้าคุณมีกุนซูนะครับก็จะเผื่อย้ายไป comp อื่นได้นะครับอาจจะเป็น comp คาริสต้าเอยอะไรเอยถ้าโชจินนะครับก็ย้ายได้เหมือนกัน แต่ว่าขอแค่ชิ้นเดียวพอแล้วกันนะครับที่เหลือ 2 ชิ้นจะเป็นของแนว damage นะครับแรงๆไปเลย เนื่องจากว่า comp เรานะครับค่อนข้างถึกจากเป็น Portal tank หลักเป็นทาริก carry รอนะครับเป็นนอร่านั่นเอง สามารถใส่ของที่เหลือได้นะฮะถ้าคุณมีตราใส่เป็นนามิเพิ่มเติมลงเป็นแดน่าทีหลังได้นะครับคุณจะได้มี mage 3เพิ่มเข้ามาด้วยนะครับแต่นี่ครับเป็นกรณีที่คุณมีตรานะครับถ้าไม่มีตราไม่จำเป็นต้องลงนามินะครับนอกจากคุณจะขึ้น 9 ได้ทันได้ไวนอร่ามาไวนะครับปู่ครับมีเจาะเวทสักชิ้นหนึ่งใน comp นี้ก็ดีนะครับใส่ตัวละครแท้งหรือจะเป็นดาบช็อตก็ได้นะครับอย่าลืมครับ comp นี้มันจะดีจริงๆ และมันจะง่ายจริงๆ ถ้าคุณเจอตรา Portal นะครับจะได้เป็น Portal 8 โดยที่ไม่ต้องเจอตัวละคร 5 บาทนะครับหลักการเดียวกับ Eldritch เลย comp นี้ครับทำการอัพไปปกตินะครับที่เรียกว่า 8 เนี่ยตัวละครที่ใช้เยอะมากเลยครับผมต่อมานะครับเป็น comp Pyro Blaster Shapeshift Dragon นะครับ comp นี้ค่อนข้างสนุกพอสมควรแล้วก็เป็น comp ประจำผมเหมือนเดิม แต่ว่ามันมาได้ยากมาก มันจะมาเมื่อเหมือนเดิมครับมีตราไฟ meta เนี่ยครับมันจะค่อนข้างเก่งพวกตัวละครที่เป็นเผ่าเดียวกัน Frost เยอะๆ Fairy เยอะๆ Pyro เยอะๆอะไรเงี้ยฮะ สำหรับ comp มังกรเนี่ยมันต้องพึ่ง augment อย่างเดียวเลยครับ ไม่งั้นมันจะยากมากหรือก็ต้องพึ่งแบบพึ่ง artifact ซึ่งเราจะไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ผมไม่ค่อยได้เล่น augment มังกรเลยไม่ได้เล่นเลยมากกว่าหายากมากๆเลย เชนก็ยังไม่ได้แต่นะครับถ้าจะเป็น comp feel มังกรก็เป็น comp นี้ต่อไป ถ้าคุณเจอเป็น augment มังกรมันก็จะเป็นนมซี่แล้วก็เป็นเชฟชิป6นะครับมันจะคนละเรื่องกัน แต่ว่าใน comp นี้ครับก็จะเป็น comp เหมือนเดิมครับ comp ไฟเหมือนเดิมวาลัสแบกนาซับแทงกุนซูให้สโมเดอร์ตาไฟให้สโมเดอร์เก็บ stack ไฟเยอะนะครับ comp นี้ก็ค่อนข้างแพง มันจะง่ายทันทีครับถ้าคุณมีตราไฟนั่นเองนะครับผมแล้วก็ใส่มาใส่ต้นเกมกลางเกมมาท้ายเกมไปให้สโมเดอร์ครับ comp นี้ comp เก่าเล่าใหม่ อาจจะไม่ค่อยได้มาบ่อยละ เนื่องจากว่ามี comp ที่ไปง่ายกว่านะครับผม comp นี้ถ้าไม่มีไฟอาจจะยากหน่อยนะครับเนื่องจากว่ากลางเกมอาจจะเก็บไฟได้น้อย ท้ายเกมนะครับสโมเดอร์ไปไม่สุดนั่นเอง comp นี้ครับทำการอัพแบบปกติครับผม ผมจะแถมให้2 comp นะครับเป็น comp ที่ผมเห็นมันเล่นได้ดี แต่ผมมันไม่เคยเล่นหรือแบบไม่เคยเล่นจบสักทีนะฮะเป็น comp Witchcraft ทางฝั่งของ Witchcraft Rise นะครับผมเราจะเอาตรา Witchcraft นะครับไปให้ Rise ตอนนี้ Witchcraft 4 เก่งขึ้นพอมา 6 นะครับก็จะไปได้ดีขึ้น ใส่ของเวทให้ Rise แล้วก็เหลือที่นะครับใส่ตรา Witchcraft ให้กับ Rise Rise นะครับก็จะ skill ไปกองหน้าของกายภาพนะครับเป็นฟิโอล่าแท้งก็จะเป็นทาริกเนื่องจากว่าแทงของ Witchcraft ครับอาจจะไม่ค่อยดีเท่ากับทาริกเท่าไหร่ใส่มอร์กาน่านะครับมาเจอทีหลังจะดีมาก ถ้าคุณมีตราเยอะเอาทาริกเป็น Witchcraft อะไรอย่างนี้ก็ได้ และคุณนะครับจะสามารถมี Witchcraft 8 แต่ว่าหลักๆก็คือเจอตาเดียวก็เป็น Witchcraft 6 นะครับผม comp นี้ครับก็ให้ปู่ทำการสาบทั้ง map ไปเลยนะครับแล้วก็เป็น comp ที่ช่วยแทงให้ปู่ skill ต่อนั่นเอง ซึ่งพอปู่ skill ครับมันก็จะทำการเผาด้วยจาก Witchcraft ใช่ไหมครับมีการลดเลือดอะไรต่างๆ แล้วก็มีการลด damage มากขึ้นปู่นะครับจะโคตรดีมากๆเลย แต่ว่าก็ต้องมีตรา Witchcraft และ comp นี้ครับผมไม่เคยเล่นจบสักที เพราะว่ามอร์กาน่ามาช้าตราไม่ค่อยออก บางครั้งปู่มาฟิโอล่าไม่มา ก็เลยไม่ค่อยได้เล่นแบบจบนะครับดังนั้นครับใน comp แบบนี้ที่เป็นไกด์เล็กๆเนี่ยถ้าใครเคยเล่นหรือว่าใครแบบเจอประสบการณ์อะไรมามาแชร์กันที่คอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับอีก comp หนึ่งครับเป็น comp เอสเรียวนะฮะอันนี้คุณอาจจะกลับหัวและเอเรียววางหน้าก็ได้นะครับ อันนี้มันจะเป็นกรณีที่คุณมีตรา Blaster จะง่ายสุดนะครับ อันนี้คือถ้าคุณมีตรา Blaster เอาไปให้โมเดไคเซอร์แล้วก็ไม่ต้องใส่ทิตาน่านะฮะเอเรียว3 Blaster 6ผมเชื่อว่าถ้าคุณวางหน้า มันจะโดนตี mana มันจะขึ้น มันจะวิ่งไปด้านหลังแล้วมันจะ skill เร็ว อันนี้ถ้าคุณใส่ดูเลือดมันก็จะได้ฮิวคืน คุณไปลองดูได้ครับ ผมไม่เคยลองสักที เพราะว่าโมเดไคบางครั้งไม่ยืนไม่ได้ แต่มันเปลี่ยนโมเดไคจากที่ skill แล้วมันจะได้เวท พอได้เวทมันจะได้โล่เยอะขึ้นเรื่อยๆ มันเปลี่ยนจาก skill ปั๊บจะเป็น damage ผมก็เลยคิดว่าโมเดไคมัน feel เป็น damage อะเลยคิดว่าใส่ตา Blaster น่าจะดีขึ้น โมเดไคก็จะแรงๆ แต่ว่านะครับ comp นี้นะครับผมว่าไม่รู้จะได้เล่นเมื่อไหร่แล้วนะครับ ถ้าใครเคยเล่นเอสเรียววางหน้า ซึ่งมันเป็นน่าจะเป็น comp โคตรลับจริงๆ ก็มาแชร์กันได้นะครับ Blaster 6จำเป็นพี่ Blaster 4ก็พอพี่เล่นอย่างนี้เล่นอย่างนี้ มาคอมเมนต์กันด้านล่างได้นะครับ อันนี้ผมเคยเห็นคร่าวๆ ไม่มีโอกาสได้เล่นเองจนจบ หนักกว่า comp Witchcraft อีกแล้วนะครับ มาคอมเมนต์บอกผมกันได้นะครับผม เอาละครับนี่นะครับจะเป็น comp เล่นรอดนะครับใน TFT Set 12 patch 14.18 patch ที่ใหญ่มากๆเลยนะครับผมหวังว่านะครับคุณจะมี comp เอาไว้ไต่ rank ได้ดีนะครับเหมือนเดิมถ้าคุณมีคำแนะนำเพิ่มเติมนะครับใส่ของอย่างนี้เปลี่ยนตัวนี้สลับสับออกเซตนี้ครับทำมาดีมากเรามีวิธีเล่นหลายแบบมาก ก็มาช่วยสอนผมต่อในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับหรือว่ามี comp ที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆและเราจะมี TFT นะครับ 5.5 กลับมาให้เล่นแล้วด้วยนะครับท่านั้นถ้าไม่ต้องการพลาดอย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะครับวันนี้ครับผม zalvo ลาไปก่อนบ๊ายบาย